แจ้งข่าวถึงผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านได้รับเงินพิเศษสำหรับซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมกับเงินซื้อสินค้าประจำเดือน สามร้อย บาท ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งท่านต้องใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าใช้ไม่หมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เงินก็จะถูกตัดออกไป จะไม่นำไปทบเพิ่มในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งท่านก็จะได้รับเงินซื้อของพิเศษเพิ่มเติมอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมกับวงเงินซื้อของประจำเดือน สามร้อย บาท ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เช่นกัน สำหรับวงเงินซื้อของในเดือนธันวาคมนี้นะครับ โดยสรุปก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้มีวงเงินซื้อของรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ซึ่งต้องใช้ให้หมดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าใช้ไม่หมดเงินก็จะถูกตัดออกไป และในเดือนธันวาคมก็จะได้เงินพิเศษบวกเงินซื้อของประจำเดือนรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนนี้ใช้สิทธิ์ให้หมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะใช้ทีเดียวหรือใช้หลายครั้งก็ได้ แต่มีเวลาใช้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และเดือนธันวาคมก็จะได้วงเงินใหม่สำหรับเงินประจำเดือนและเงินพิเศษในการซื้อของช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะครับ ยังไงนำบัตรประชาชนซึ่งก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อของให้ร้านค้าเขาเช็คได้ว่าวงเงินซื้อของยังเหลือเท่าไหร่ ใช้ให้หมดในเดือนนั้นๆ ท่านจะได้ใช้สิทธิ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์